บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้จริงจังนะคะ ทุกคนจริงจังเลย เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์มินตันโดนโกง ID เกม Free Fire ครั้งแรกค่ะคุณน่าเจ็บใจจริงๆ แต่บอกเลยนะคะว่ามินตันจะไม่ยอมนะคะ มินตันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ จะถึงตำรวจเลย ดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่า มินตันเชื่อว่าอีกคนโกงมันต้องดูคลิปนี้อยู่ จำไว้นะ เราจะถึงตำรวจนะแล้วมาคุยกัน เราหวังว่านายกับเราอ่ะ จะเจอกัน ทุกคนคะ คือต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าโดยปกติแล้วมินตันอ่ะก็จะชอบเล่นเกมกับไอ้พลอยใช่ไหมแบบ แล้วคือมันมีแบบว่า challenge เล่นกันไงว่าแบบอุ๊ยคนเล่นชนะได้ MVP ได้ครบ 8 ครั้ง จะขอคนแพ้ได้ 1 อย่างอะไรเงี้ย แล้วคือน้องพลอยชนะนะคะ น้องพลอยชนะมินตันแล้วน้องพลอยก็ขอว่าแบบเอ้ยเติมเกมอะไรเงี้ย เติมเกมให้หน่อยอะไรเงี้ย มินตันก็เติมให้นะคะทุกคน แล้วทีนี้ก็เลยคิดไปคิดมามานั่งคิดไปว่า เอ๊ะ ไอพลอยมันน่าจะอยากได้ชุดสวยๆในเกมนะ มินตันก็เลยมีความคิดว่ามินตันจะไปจัด ID เกมที่มันมีชุดแฟชั่นสวยๆเซอร์ไพรส์มันไปเลย มินตันก็แบบนั่งหาหาเลื่อนเลื่อนหา จนตี 3มาทุกคน แล้วคือพรุ่งนี้เช้าอ่ะมินตันก็มีคุยงานกับพี่ผู้กำกับด้วยนะคะ แล้วทีนี้มินตันก็ไปเห็นเพจหนึ่ง เขาเป็นเพจขายเลยนะคะ ทุกคน คือด้วยความที่ว่ามันเป็นเพจอ่ะ มินตันก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาน่าจะแบบว่าไม่ได้โกงหรอก มินตันก็ไปซื้อ ID กับเพจเพจหนึ่งมานะคะ ทุกคนนี่มินตันซื้อ ID กับเพจนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนดูหน้าเพจมันไว้นะ คืออยากจะบอกว่าเพจนี้เปลี่ยนชื่อมาหลายรอบมากนะมินตันไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนชื่อหนีหรือเปล่า ทุกคนช่วยกันดูมันไว้ด้วยนะคะ นี่ชื่อเพจว่าซื้อขายรหัสเกม Free Fire นะคะทีนี้มินตันก็ทักไปนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อ ID ค่ะ เขาก็ตอบมาเป็นข้อความอัตโนมัตินะทุกคน เขาบอกว่าสนใจอะไรคะโปรดอ่านนะคะ สนใจตัวไหนแคปรูปมาส่งเลข ID มา ทุกคนคะ พอมินตันได้ ID แล้วมินตันโอนเงินให้มันไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่งบล็อกเลยนี่ โอ้โหตอนนั้นแบบขึ้นมาก อารมณ์มันขึ้นแบบโอ้โหอดหลับอดนอนเพื่อจะหา ID ให้น้องอ่ะ แล้วแบบมาโดนโกงอ่ะ แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นมาคุยงานกับผู้กำกับอ่ะ ทุกคนเข้าใจ feel มินตันไหมมินตันก็โกรธโกรธมาก คือแบบ ID เกมราคา 700เลยทุกคนแบบแม่งยังโกงอ่ะ ไอ้โจรกระจอก มินตันก็เลยเอาเพจมินตันไปคอมเมนต์ในรูปเพจมันนะคะ แล้วอยู่ๆปลดบล็อกเฉย หลังจากที่มันปลดบล็อกมานะคะ ทุกคน มันก็ทักมาว่า คุยก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้โห โจรมีการต่อรองอะครับ แล้วมินตันก็เลยบอกว่า มึงเจอแน่คร รอดูนะคะ คือมันกะจะโกงอ่ะทุกคน แต่ว่ามันก็เพิ่งมารู้ว่ามินตันเป็นใครนะคะ และทีนี้มันก็กดบล็อกมา แล้วก็กะจะให้อีก ID นึงนะฮะ แบบพยายามบอกว่าขอแค่ไม่เอาเรื่องกันนะอะไรเงี้ย แต่มินตันก็เลยแบบว่า700 บาทแลกกับการจับโจรคุ้มเว้ย ทีเนี้ยมันก็บอกว่าผมยอมแล้วครับ มินตันก็แบบว่าไม่ฟังนะคะทุกคนตอนนั้นแบบเหมือนเลือดเหมือนแบบไฟขึ้นสมองอะทุกคนแบบตอนนั้นมึงพูดอะไรมากูไม่ฟังทั้งนั้น ทีเนี้ยมินตันก็เลยคิดว่า เรื่องจะไม่ถึงตำรวจก็ได้นะคะมินตันบอกเขาไปอย่างนี้ แต่ว่าขอแค่อัดคลิปขอโทษมาเห็นหน้าด้วย แล้วก็อย่าทำอีก ทีเนี้ยเขาก็พูดแบบเหมือนสำนึกผิดอะทุกคนเขาก็บอกว่า ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมแบบจะปิดเพจเลยครับอะไรเงี้ยมินตันก็บอกโอ้ยแมนอยู่บ่มึงสิเอ็ดอลีอยู่บ่ก็คิดในใจนะคะ แต่ก็มินตันก็แบบพยายามให้โอกาสคนอะแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ทำอีกแล้ว เพราะเขาก็โกงมาแค่แบบ15 คน เคยโกงมา 15 คนนะคะ เขาบอกว่าเขาซื้อเพจต่อจากเพื่อนมา 2 เดือนนะคะ แค่ 2 เดือนน่ะโกงไป 15 คนทุกคน แล้วคือคิดดูว่าเพื่อนเขาเป็นเจ้าของเพจมาเป็นปีๆอ่ะจะโกงมากี่ร้อยคนอ่ะโอ้ยพวกนี้โคตรภัยสังคมเลยอ่ะทุกคน ทุกคนลองคิดดูนะ อย่างหลานมินตันอ่ะทุกคนเขาเก็บเงิน1,000เพื่อจะซื้อ ID เกมอ่ะ แล้วโดนโกงอ่ะทุกคน 1,000 สำหรับเด็กนี่คือมีค่ามากเลยนะ ทีนี้มินตันก็แอบคิดนะคะว่า เอ๊ะไอ้พวกเนี้ยมันจะสำนึกผิดได้จริง ๆ หรือเปล่าวะมันก็ปิดเพจไปนะทุกคน มันปิดเพจจริงๆ ปิดเพจไปวันหนึ่งแล้ววันต่อมาก็เปิดเพจแล้วโพสต์ขาย ID ปลอมๆเพิ่มอีกนะฮะ คือแบบไม่เข็ดอะ มินตันก็รู้แล้วแหละว่าไอ้คนเนี้ยมันแบบมันเป็นโจรโดยกำพืชของเขาแล้วอะแล้วก็นี่คือเฟซจริงของแอดมินเพจนะคะ ชื่อเฟซว่าเซฟเอ๋อเซฟเอ๋อนะคะ แล้วก็หน้านี้นะคะทุกคน นี่เดี๋ยวมินตันเอาคลิปที่มันขอโทษมาให้ดู
มินตันครับ ผมขอโทษครับ ที่ผมโกงรหัสฟีฟาย ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
อันนี้คือหน้าของมิจฉาชีพนะคะทุกคน คนที่กำลังทำเพจโกงเด็กนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะทุกคนสาเหตุที่มินตันเปิดหน้ามิจฉาชีพคนนี้เพราะว่าเพื่อต้องการเอาข้อมูลนะคะทุกคนให้ได้มากที่สุดนะคะ กับมิจฉาชีพคนนี้ คือถ้าไม่เปิดหน้าเนี่ยมินตันคิดว่าน่าจะหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไม่ได้หรอก อันนี้คือมินตันไม่ได้ประจานนะคะ ทุกคน อันนี้คือมินตันเตือนภัยสังคมเพื่อให้มีผู้เสียหายน้อยที่สุดนะคะ ทุกคนคะใครที่โดนเพจนี้โกงนะคะ ทุกคนส่งข้อมูลมาให้มินตันได้เลยนะคะ มินตันจะรวบรวมข้อมูลให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็เอาไปแจ้งตำรวจค่ะ ส่วนใครที่รู้จักมิจฉาชีพคนนี้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็เอาข้อมูลมาให้มินตันได้นะคะ ทุกคนมินตันจะรวบรวมข้อมูลไว้ แล้วก็จะไปหาถึงที่เลย แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะทุกคนก็มีคนบอกนะคะว่าไอเนี่ยมันโกงมาตั้งนานแล้วทีนี้มินตันก็เลยไปลองของกับมันมานี่ทุกคนดูนี่มินตันก็โอนไปนะฮะ แล้วเขาก็ขออีเมลนะขออีเมลมินตันก็ให้ไปคนนี้นี่เหมือนแบบจะตีเนียนนะคะทุกคนขออีเมลแบบว่าให้ไปสมัครอีเมลมาเดี๋ยวเอารหัสเฟซใส่อีเมลให้อะไรเงี้ยแล้วก็หายไปหลายชั่วโมงเติบนะคะมินตันก็เลยพิมพ์ไปแบบกวนตีนเขานะคะว่าเนี่ยแบบแคปแชททั้งหมดแล้วปริ้นออกมาแล้วแล้วก็จะเดินทางไปสถานีตำรวจที่ใกล้บ้านที่สุดนะแบบว่าให้ตำรวจดูทะเบียนราษฎรนะว่าใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ <laughs> มันก็พิมพ์มาว่าให้ก่อน700นะรอแป๊บจะโอนวันนี้แน่ แล้วก็คือแบบพูดวกไปวนมาทุกคนกว่าจะโอนนี่ก็คือแบบข้ามวันอะคือมินตันโอนให้โจรคนนี้750นะคะทุกคนแล้วมันโอนกลับคืนมามินตัน700นะคะขาดอีก50 บาทนะคะทุกคน มินตันก็อยากจะฝากสำหรับคนที่รักในการเล่นเกม Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆนะคะว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้หน่อยพวกมิจฉาชีพเลวๆพวกเนี้ยมันก็มีกันแทบทุกเกมอะทุกคนคือมันก็ยังทำซ้ำๆไม่รู้จักเข็ดจักหลาบอันนี้คือมินตันก็อยากจะให้คนที่ดูคลิปนี้อยู่แบบลองปรับทัศนคตินะคะว่า บางคนน่ะที่แบบซื่อๆเด็กๆอะที่แบบเขามองโลกในแง่ดีอะทุกคนคือเขาเป็นคนดีด้วยซ้ำอะทุกคนแต่คือบางคนก็มาด่าเขาว่าแบบโง่อะไรอย่างเงี้ยการที่คนเรามองโลกในแง่ดีเขาไม่ได้ผิดนะคะทุกคนคนที่ผิดคือพวกมิจฉาชีพพวกนั้นกับพวกที่ใช้ประโยชน์จากมิจฉาชีพนะคะที่ไม่แบนมิจฉาชีพก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมินตันจะไปแจ้งความนะคะแล้วก็ใครที่มีข้อมูลนะคะส่งมาให้มินตันได้เลยนะคะเดี๋ยวมินตันรวบรวมไป ให้ที่เยอะที่สุดแล้วก็จะไปหาตำรวจนะคะ เดี๋ยวไปลุยมันกันทุกคน เดี๋ยวมินตันแทงเอง ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย วันนี้